สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา Podcast live เพราะฉะนั้นเราจะให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นเราแบบจริงๆว่าเวลาเราถ่าย Podcast อะเราทำกันยังไง ซึ่งสิ่งที่เราจะทำตอนนี้มันจะเหมือนกับเราทำ Podcast live จริงๆเลย
แสดงว่าพี่พูดได้เรื่อยๆใช่ปะ
พี่พูดได้ 20 นาทีค่ะ เพราะว่าเรามีกำหนดการที่เราจะต้อง run ต่อตอน 10 นาฬิกา และอื่นๆอีกมากมายนะคะ
พี่จะพยายามนะ
โอเคเพราะฉะนั้นเราขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast คุยไปเรื่อยโดยสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ยู
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเป็นมาตรวิทยาโลก เราก็เลยมีโลกตั้งอยู่ด้วยตรงนี้ วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีคะ
ก็วันมาตรวิทยาโลกจะคุยเรื่องอะไรได้ล่ะคะก็ต้องคุยเรื่องมาตรวิทยาแล้วก็คุยเรื่องมาตรฐานการวัดใช่ไหมจะให้คุยเรื่องอะไรอ่ะ
แล้วเราไม่คุยเรื่องโลกเหรอ
ถ้าจะให้พูดหมายถึงว่าโลกมาอยู่ตรงนี้ทำไมใช่ป่ะ
โลกมาอยู่ตรงนี้ตรงไหน
ก็วันนี้วันมาตรวิทยาโลกไงใช่ป่ะอันที่หนึ่งมันเป็นวันมาตรวิทยาโลกและอันที่สองสำหรับพี่นะโลกอ่ะคือมาตรฐานการวัด
ระหว่างประเทศ
แรก
อันแรก
อันแรก
ของโลก
ของ มนุษยชาติ
ของมนุษยชาติ
เพราะว่าถ้าเราไปดูอ่ะไอ้นิยามของหน่วยเมตรอ่ะก็มาจาก ใช่ไหม
เราหมุนก่อนเราหมุน
มันก็มาจากเส้นความยาวของเส้นเนี้ยเส้นแวงอ่ะใช่ป่ะ
เส้นแวงก็คือจากเส้นขั้วโลกเหนือนี้ไปจนถึงเส้นศูนย์สูตร
ใช่แล้วหารด้วย 10ล้านส่วน
หารด้วย 10 ล้านส่วนนี่ก็คือเป็นการกำหนดระยะของ1เมตรอันแรกของโลก
หารด้วย10 ล้าน ใช่ค่ะ
ของมนุษยชาติ
ใช่แล้วก็ถ้าเราถามว่าเวลาใช่ไหม
ค่ะ
เวลาก็มาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกเหมือนกันอันนั้นก็คือการ
อือฮึ
define การนิยามไอ้ตัววินาที นิยามแรกของวินาทีก็มาจาก เนี่ยค่ะ
การหมุนของโลก
มาจากการหมุนรอบตัวเองของโลก
ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นในเพนดูลัมซึ่งเราไปเห็นในพิพิธภัณฑ์ที่ฝรั่งเศสด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าการทดลองนี้น่าสนใจมากนะคะเพราะว่า
ว่ามันมีการแกว่ง
มันพิสูจน์หลายอย่างมันพิสูจน์ว่าโลกหมุนรอบตัวเองและแถมไม่พอมันก็พิสูจน์ว่าโลกหมุนรอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอพอสมควรเลยสามารถจะเอามาใช้งานได้
แต่พี่ยูช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงก่อนว่าแล้วเพนดูลัมเนี้ยมันพิเศษยังไงคือมันแกว่งแกว่งอ่ะมันแกว่งแล้วมันแกว่งยังไงเราดูเวลาจากการแกว่งหรือเราดูเวลาจากอะไร
คือจริงๆตอนแรกอะค่ะ เท่าที่เคยอ่านเจอนะคะเขาบอกว่า เขาคิดว่าเขาจะใช้ คาบการสั่นของเพนดูลัมเนี่ยมากำหนดเวลาใช่ไหมคะแต่ในที่สุดเขาก็พบว่าที่แต่ละจุดของโลกอะไอ้ gravity อะมันไม่เท่ากันเขาก็เลยไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามอันเนี้ยการทดลองเนี้ยนะคะเราเรียกกันว่า
ค่ะ
ไอ้ setup เนี้ยเราเรียกกันว่า Foucault pendulum นะคะแล้ว Foucault pendulum เนี่ยคือการทดลองที่ทำให้เรา ได้เห็น ประจักษ์นะคะว่าโลกมันหมุนรอบตัวเองมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะซึ่งการหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยค่ะมันก็แสดงออกผ่านมุมต่างๆที่ไอ้เจ้าเพนดูลัมเนี่ยมันเปลี่ยนไป ในแต่ละ
ก็คือพี่ยูจะบอกว่าตัวนี้มันไม่ได้แค่แกว่งไปแกว่งมาเฉยๆแต่ว่ามันจะเปลี่ยนทิศในการแกว่งไปด้วย
ช่วงเวลา ใช่ค่ะ
ตามเวลาที่ผ่านไปของโลกเพราะว่าโลกมันหมุนอยู่เขาก็เลยใช้สิ่งนี้เป็นตัวที่ใช้ในการบอกเวลาในอดีต
ใช่ค่ะแล้วถ้าเราเห็นตรงนี้นะคะเนี่ยพอดีรูปถ่ายก็มีส่วนช่วยพอสมควรเราจะเห็นว่าเขาสามารถทำสเกลขึ้นมาได้นะคะ
ซึ่งอันนี้ก็คือเวลา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกา
อันนี้ 16ค่ะ 16
18 นาฬิกา
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้เรามีโลกเป็น1เมตร
ค่ะ
ในอดีตซึ่งอันนี้ก็เป็น1เมตรในวันนั้น ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ท่านผมว.ได้ ไปดู
ค่ะเราก็เชิญท่านไปดูแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจหนักเข้าไปกว่านั้นอีกนะคะ อันนั้นน่ะอันเนี้ยไอ้เจ้าเมตรตัวเนี้ยนะคะมันตั้งอยู่ตรงไหนทราบไหมคะมันตั้งอยู่ข้างตลาดในปารีสค่ะถามว่าทำไมมันต้องถึงไปอยู่ข้างตลาดเพราะว่าเผื่อคนซื้อกับคนขายตกลงกันไม่ได้ว่า
เผื่อคนซื้อคนขาย
จะซื้อ ไอ้สิ่งที่ขายให้กันเนี่ยมันใช่เมตรจริงๆไหมก็สามารถเดินกลับมาเช็คที่ข้างตลาดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าใครได้ไปปารีสนะคะเชิญชวนให้ไปดู artifact อันนี้นิดนึงเพราะว่า จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะที่ตั้งอยู่ที่เดิม แล้วก็เป็นของเดิม
นี่ คือเป็นการตอบคำถามว่าถ้าพี่ยูไปปารีสพี่ยูไปไหนพี่ยูไปดูแมเมดค่ะ คนอื่นเขาจะไปดูแบบช่องไปเดินชองเซเลเซ่ไปเดินปารีสไปเดินไอเฟลใช่ไหมคะพี่ยูไปไหนพี่ยูไปดูเมตร
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
ไปดูเพนดูลัม
เพนดูลัมนี่ไปดูมาแล้วประมาณ7รอบ <laughs> ส่วนเมตรนี่ก็ไปดูทุกครั้งที่มีโอกาสเดินผ่านแถวนั้น
ค่ะก็ถือว่าเป็น historical point อีกอันหนึ่งเป็น historical attraction อีกอันหนึ่งซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ที่ปารีสแต่ว่ามีในทุกๆประเทศโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นตลาดเพราะว่าอย่างที่ทราบอะค่ะสมัยก่อนเนี่ยเรามีการใช้หน่วยที่มีความหลากหลายความยาวก็มีการใช้หน่วยหลากหลายเพราะฉะนั้นในวันที่เราบอกว่าเราจะใช้หน่วยเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นหน่วยสากลก็เลยต้องมีการสร้างตัวนี้ขึ้นมามาตรฐานขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงความยาว1เมตรในวันนั้นได้นะคะ แล้ววันนี้เป็นยังไงคะ จาก1เมตรวันนู้น
ค่ะ
มาเป็นอะไรต่อคะ
คือหลังจากที่เราหาเมตรเจอเนี่ยใช่ไหมคะเราหาเมตรเจอเราก็สามารถที่จะไปหากิโลกรัมเจอด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็เอาเมตรเนี่ยค่ะไปทำลูกบาศก์
ค่ะ
นะคะที่มันเป็นได้ออกมาเป็นลูกบาศก์ขนาด1ลิตรเป๊ะนะคะแล้วก็น้ำ1ลิตรเนี่ยค่ะ ก็คือ มาตรฐานการวัดอันแรกของ1กิโลกรัมอันนั้นคือ
ค่ะ
definition ก่อนแต่อันนั้นคือก่อน
ก่อนเราจะได้ SI ทั้ง7
ค่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะวิทยาศาสตร์ก็พัฒนาเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีความรู้เกิดขึ้นมากมาย เดิมเรามีแค่นิวตันเนาะต่อมาเราก็มีสนามไฟฟ้าแม่เหล็กมีอุณหภูมิต่างๆแล้วก็เลย เห็นว่าโอ้โหมันมีศาสตร์เกิดขึ้นมากมายมีปริมาณที่จะต้องทำทางการวัดมากมายเนี่ย เราจะมีหน่วยมากมายไหม
ค่ะ
แล้วในที่สุดเขาก็ตกลงกันว่าถ้าหากว่ามีหน่วยมากมายมันก็ต้องจำมากมายใช่ไหมคะก็เลยคิดว่ามีหน่วยน้อยๆดีกว่านะคะก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าจะต้องมีหน่วยน้อยๆเนี่ยมันควรจะต้องมีหน่วยอะไรบ้างที่มันจะเพียงพอที่จะทำให้เราอธิบายหน่วยอื่นๆที่เหลือได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้น
ก็เลยกลายเป็น SI ทั้ง 7
ใช่ค่ะก็เลยกลายมาเป็น SI ทั้ง7ในปี 1971 นะคะ
71 นะคะซึ่ง
พี่จำได้เพราะอะไรวะก็มันแก่กว่าพี่ปีหนึ่ง
ก็จะประกอบไปด้วยวินาที second ความยาวมิเตอร์นะคะมวลกิโลกรัมกระแสไฟฟ้าแอมแปร์อุณหภูมิเคลวิน ปริมาณสสารโมลแล้วก็ความเข้มของการส่องสว่างแคนเดลาทั้ง7 แสดงว่าในวันนั้นในวันก่อนพี่เกิดนะในปีก่อนพี่เกิดนั้น
ค่ะ
SI unit ก็ยังเป็นมาตรฐานการวัดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร practical standard เป็น physical standard ที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ
คือหมายความว่ามีแท่งยาว1เมตร
ค่ะ
ซึ่งจริงๆจัดแสดงอยู่ข้างบนด้วยแอบ spoil
ค่ะค่ะ
มีตุ้มหนัก1กิโลกรัมซึ่ง
ก็มีจัดแสดงข้างบนเหมือนกัน
ก็มีจัดแสดงข้างบนอีกเช่นกันแล้วการเปลี่ยนนิยามในปี 2019 มันเปลี่ยนอะไรคะ
ก็มันเปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนที่จะไปบอกว่าเปลี่ยน ทำไมต้องเปลี่ยน
ทำไมต้องเปลี่ยนพี่เข้าใจว่าสิ่งที่มันเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ต้องเปลี่ยนนะมันมีหลักๆนะมีอยู่2เหตุผลในความคิดพี่เหตุผลแรกก็คือว่า เรารู้แล้วไงว่า สิ่งต่างๆเนี่ยถ้ามันยังเป็นวัตถุเนาะ ต่อให้เราดูแลมันดีแทบตายยังไงมันก็เปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าไอ้ตัว international standard ทางด้านมวลเนี่ย คือไอ้ตัว international kilogram prototype มันเปลี่ยนแล้วแม้ว่าในช่วงประมาณ100กว่าปีเนี่ยมันเปลี่ยนไปแค่ประมาณ
มันเปลี่ยน
50-60 มิลลิกรัมเอ้ยไมโครกรัมแต่ว่ามันเปลี่ยนนะคะแล้วแถมไม่พอที่เราไม่รู้แน่ๆก็คือว่า มันเปลี่ยนยังไงอ่ะวันนี้มันเปลี่ยนเท่ากับเมื่อวานหรือเปล่าแล้วว่าปีหน้ามันเปลี่ยนเท่ากับวันนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ก็คือเรารับได้ถ้าเรารู้ว่ามันเปลี่ยนอย่างไรแต่เรารับไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนอย่างไรแม้ว่ามันจะเปลี่ยนน้อยมากก็ตามนะคะ
งั้นเหตุผ
อันนั้นคือเหตุผลที่หนึ่ง
ลที่ผ่านมาโดยตลอดที่เรามีการเปลี่ยน SI unit มาตลอดเนี่ยก็มันเกิดจากการที่โลกไม่เสถียรด้วยใช่ไหมคะเพราะวันที่เราอะวัดความยาวของเส้นขั้วโลกไปถึงเส้นศูนย์สูตรสิ่งหนึ่งที่นัก
ใช่
geologist
นักธรณี
นักธรณีวิทยาพบนักภูมิศาสตร์พบก็คือโลกไม่กลมเพราะเขาเข้าใจมาตลอดว่าโลกกลมแล้วโลกเสถียรเขาก็เลยให้โลกเป็นมาตรฐานการวัด
นักภูมิศาสตร์ ใช่
ระหว่างประเทศอันแรกแล้วเมื่อเขาพบว่ามันไม่กลมจริงมันไม่เสถียรจริงเขาก็เลยไปทำ
ค่ะ
physical
ใช่
standard ขึ้นมาแล้ว physical standard นั้นวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เราพบว่า
ค่ะ มันก็ไม่เสถียรอีก
มันไม่ได้เสถียรจริงเช่นกันเราก็เลยต้องมีการเปลี่ยนนิยามกันอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
ในปี 2019
แต่นั้นไม่เป็นเหตุผลแรกนะพี่บอกแล้วว่าพี่มีสองเหตุผล
คนทั่วไปเขาชอบแบบนี้เขาชอบแบบนี้
เหตุผลแรกเดี๋ยวเขาจะไม่พี่ขออีกอันเถอะ
เพราะว่ามัน keep สโลแกนว่า measurement for all times for all people สโลแกนนี้ไม่ใช่สโลแกนที่เขาเพิ่งคิดปีนี้นะคะ มันคือสโลแกนที่เขาคิดตั้งแต่ก่อน
ใช่ใช่
150 ปีก่อน Meter Convention นั่นคือการแบบความแนวคิดของการที่จะทำโปรเจกต์ในการวัดระยะจากขั้วโลกมาถึงเส้นศูนย์สูตร ว่าเขาต้องการมาตรฐานการวัดที่เป็น for all times for all people จริงๆอ่ะงั้นเหตุผลที่สองพี่อ่ะ
ค่ะที่พี่ อ่ะเหตุผลที่สองของพี่มันก็ support เหตุผลที่หนูว่ามานี่แหละเพราะว่า ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันไม่เสถียรพอเนี่ย อีกสัก5ปี10ปีเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนอีกนะคะแต่ว่าเรามองเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้นวิทยาศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยที่มันกำลังมุ่งไปข้างหน้าเนี่ย ที่เราเห็นชัดๆอย่างเช่นเรื่องของควอนตัมเทคโนโลยีที่กำลังจะมาเนี่ยใช่ป่ะมันต้องการเครื่องมือที่จะไปกำหนดมาตรฐานไป characterize สมบัติเหล่านั้นน่ะ ที่มันละเอียดกว่าแล้วก็เสถียรกว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนนิยามครั้งนี้มันเป็นการเปลี่ยนทั้งในแง่ที่จะมาแก้ปัญหา
ค่ะ
เดิมเนาะกับการปูทางสำหรับอนาคต
ก็คือพี่จะบอกว่าเราเริ่มใช้ quality system เพราะว่าเราจะ prevention ด้วย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ไอ้ตัวมาตรฐานการวัดอะเราเปลี่ยนไม่ได้ทุกวันไง
ค่ะ
โดยเราก็อันนี้ยิ่งกว่ามาตรฐานการวัดอีกเพราะมันคือนิยามใช่ไหมไม่ใช่ว่า เวลาผ่านไปอีกสัก 2-3 ปีแล้วเราก็มาเปลี่ยนนิยามกันอีกมันไม่ใช่ practice ที่เหมาะสมนะคะ
มันทำไม่ได้
มันทำได้ค่ะ
มันไม่ควรทำ มันไม่ควรทำ
มันไม่ควรทำ
เพราะว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการเปลี่ยน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่เราจะมาเปลี่ยนอย่างเช่น ล่าสุดเราเปลี่ยน temperature จากITS 90 ให้กลายเป็น thermodynamic temperature ซึ่งก็
เรา on the way อ่าฮะ
จะมีความ อะไรอะต้องไปสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องอีกว่าเออแล้วความแตกต่างมันคือเป็นยังไง และผลกระทบที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่ะงั้นเรามาดูกันว่า แล้วตอนนี้ SI คืออะไรคะ
ตอนนี้ค่ะ SI นะคะ SI น้องกลับไปหน้าก่อนหน้านี้ก็ได้ หน้าก่อนหน้านี้จะเห็นชัดนะคะ SI แต่เดิมอ่ะเราจะคิดว่ามันคือมันมาจากหน่วยใช่ไหมคะเรากำหนดหน่วยนะคะแต่ว่า SI ใหม่เนี่ยเราไม่ได้กำหนดหน่วยนะคะเรากำหนดค่าคงที่
พี่อย่าไปเยอะเดี๋ยวตกเวที
แล้วจากค่าคงที่อ่ะ เราก็จะสามารถหาหน่วยได้
ค่ะ
ซึ่งมันก็คือจะเป็นหน้าถัดไปของน้องอะค่ะเนี่ยก็คือว่าถ้า เรา หาค่าคงที่นะคะเราจะเห็นเลยว่าค่าคงที่ถ้าเราเริ่มจากไอ้ตัว ตัวที่อยู่กลางตัวนี้พี่ขอยืมหน่อยถ้าเราเริ่มจากตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าถ้าเรากำหนดค่าคงที่ตัวเนี้ยมันจะสัมพันธ์กับไอ้ตัว
ชี้ไหม Second
หน่วยก็คือหน่วยวินาทีใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่เราได้หน่วยวินาทีแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาหน่วยวินาทีเนี้ยไปใช้แล้วสิ่งที่เราได้ต่อมาคืออะไรก็คือหน่วยเมตรผ่านอะไรผ่านค่าความเร็วแสง
ใส่ในสุญญากาศ
นะคะในสุญญากาศเนี่ยค่ะแล้วเราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนกับการนิยามที่มันกลับข้าง เดิมอะค่ะเรา
ก็คือเราใช้ความสัมพันธ์ของค่าคงที่ทางธรรมชาติมาเป็นตัวกำหนดว่าเมตรจะมีระยะเท่าไหร่
ใช่ ใช่
second จะเป็นยังไงกิโลกรัม1กิโลกรัมจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มี
ค่ะ
physical standard กันอีกต่อไปถูกไหมคะแต่เรามี
ใช่ค่ะ
เรียกว่า physical constant
ใช่ค่ะคือจริงๆนะคะสิ่งที่เราควรต้องทำต่อ จากสมการที่เราเห็นอันเนี้ยนะคะเราจะเห็นไหมคะว่าเราอะยังชินในการที่เราเขียนค่าคงที่ออกมามีหน่วยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วพี่ให้การบ้านหนูทำต่อไปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่ากลับไปนะหนูลองไปเขียน
การบ้านหนู
หน่วย หน่วย ที่มันสัมพันธ์อยู่กับย้ายหน่วยจากข้างขวาเนี่ยมาอยู่ข้างซ้าย
ค่ะ
นะแล้วเราจะเห็นชัดเลยว่าเราสามารถที่จะ express หน่วยทุกหน่วยเนี่ยด้วยไอ้ค่าคงที่เหล่านี้
จะให้ผู้ชมทางบ้านช่วยได้ไหมอ่ะ
ได้หนูเรียกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูอยากจะเชิญใคร
คือหมายถึงว่าเราให้เวลา อยู่ๆแบบมาให้การบ้านตอนนี้เราให้คิดเดี๋ยวนี้ก็คือถ้าผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะทางไลฟ์อะค่ะถ้าเขาฟังอยู่แล้วเขาอยากทำการบ้านส่งมาสักข้อหนึ่งนะคะทางคอมเมนต์ก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามีรางวัลน่ารักน่ารักส่งไปให้โอเคนะคะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพี่ฝากนิดนึงว่าแบบครั้งถัดไปเราจะมีอีกสไลด์หนึ่ง ที่แสดงให้เห็นว่าเราสามารถเขียนหน่วย
ที่เรา derive equation ว่าแต่ละหน่วยมาจากค่าคงที่อะไรที่สัมพันธ์กับอะไร
ที่อะไร รวมกับอะไรนะคะ
โอเคค่ะได้ค่ะเพราะฉะนั้นนั่นคือบทบาทของสถาบันของระบบมาตรวิทยาของประเทศที่จะต้องทำก็คือเอาค่าคงที่เหล่านี้มาทำให้มันกลายเป็น1วินาที1เมตร1กิโลกรัม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
1โมล1แคนเดล่า 1เคลวิน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าท่านอยากจะเห็นขอ spoil อีกนิดเหมือนกันนะคะเราเอาบางส่วน มาไว้ให้ท่านดูข้างบนซึ่งปกติอะค่ะเราจะไม่สามารถเอาของเหล่านี้ออกจากห้องปฏิบัติการได้นะคะแต่อันนี้ก็คือทะเลาะกันมาระดับหนึ่งแล้วก็เลยทะเลาะจนกระทั่งเขาเบื่อเขาก็เลยยอมให้เอาออกมานะคะ
เพราะฉะนั้น
ข้างบนค่ะข้างบน
เป็นนิทรรศการที่ผ่านการทะเลาะกันมา
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค พี่อะยังเหลือเวลาใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
หนูมีอะไรอยากถามพี่อีกไหม
ท่านผู้ชมมีอะไรอยากจะถามพี่ยูไหมคะปกติอ่ะเราจะไม่ได้ให้ใครคุยกับพี่ยูง่ายๆนะคะ มีไหมคะ
เห็นไหมวันนี้รักษาเวลา
ใช่วันนี้รักษาเวลาทุกทีอ่ะน้องแบงก์ก็คือบอกพี่ยูคะพี่ยูคะ20 นาทีแล้วค่ะอ่ะเจ้าขอถามอีกคำถามหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าในอนาคตเนี่ยหน่วย7หน่วยอะค่ะมันจะยังคงอยู่แบบนี้ไหมคะหมายถึงว่าเราจะยังคงมี7หน่วยแบบนี้ไหมเพราะตอนนี้เราใช้ค่าคงที่ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ค่าคงที่เนี่ยจริงๆอะถ้าตามที่เรียนมามันมีมากกว่า7ใช่ไหมคะในอนาคตเราจะมี SI 7หน่วยหรือเราจะใช้ค่าคงที่มากขึ้นหรือเปล่าคะ
คือพี่เข้าใจว่านะในความเห็นพี่นะหน่วยอ่ะยังไงก็ต้องอยู่ต่อไป เพียงแต่ว่า หน่วยเหล่านี้ จะไม่ได้มีสถานะแบบเดิมเนาะ ถัดมาก็คือว่า ในส่วนของค่าคงที่เนี่ยค่ะนักฟิสิกส์ก็ยังมีความกังวลสงสัยอยู่ว่าที่เราบอกว่ามันคงที่เนี่ยมันคงที่จริงหรือเปล่านะคะแต่ยังไงก็ตาม สิ่งที่เราดีที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ตอนนี้แล้วก็ศึกษาได้ตอนนี้นะคะ เราบอกได้เพียงแค่ว่ามันยังคงที่อยู่ในย่านที่เราทำการวัดได้เช่นอาจจะเป็น10ยกกำลังลบ18 10ยกกำลังลบ19ในย่านอย่างเงี้ยเรายังเห็นว่า มันคงที่นะคะแต่ว่าในที่สุดแล้ว เราก็ยังต้องทำการศึกษาต่อไปอะค่ะว่า มันคงที่จริงไหม
แล้วนอกจากนี้เรายังจะต้องศึกษาเพิ่มเติมด้วยอีกว่าค่าคงที่เหล่านี้ค่าของเขาอ่ะจริงๆมันคือเท่าไหร่เพราะว่าบางตัวเราก็จะเห็นว่าทศนิยมมัน8หลัก6หลัก9หลักใช่ไหมคะแต่ละตัวก็คือจะไม่เท่ากัน
แล้ว ค่ะแล้วก็ถ้าจะพูดขนาดนั้นนะพี่ก็สามารถบอกได้เลยว่าอย่างตอนนี้ก็มีการมอนิเตอร์ไอ้ตัวค่า Planck constant อยู่ใช่ไหมคะแล้วเราก็เห็นอยู่ว่าจากผลการทดลองที่เราเห็นเนี่ยก็คือ
ใช่ค่ะ
มันก็ดูไม่เสถียรหมายถึงว่าค่าที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีการ drift อยู่นะคะ
โอเคค่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะคะก็เดี๋ยวเราพบกันกับ Podcast คุยไปเรื่อยโดยสถาบันแม่แห่งชาติกันครั้งต่อไปวันที่ 29 พฤษภาคมนะคะแล้วก็ถ้าสนใจก็ไปติดตามชม EP อื่นๆกันได้อีกทางช่อง YouTube ของสถาบันแม่แห่งชาตินะคะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ